กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของน้ามิตรผัวสำรองของสีกากอกันเพื่อนโอ้ดีว่าอ้ายมีค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่งผัวมือสองเข้าชิงยามน้องปวดใจ เจ็บจากเขาคนนั้น ไอ้จังมีค่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จังใดไอ้ก็ทนได้ แม้ต้องกลายเป็นผัวสำรองให้จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยมันช่างชีช้ำกระหล่ำดอกทองให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกมันช่างชีช้ำกระหล่ำปีซะเหลือเกินสำหรับชีวิตน้ามิตรกันเพื่อนเป็นได้แค่ตัวสำรองเป็นได้แค่ตัวช่วยกันเพื่อนตรงนี้เป็นตัวจริงไม่ได้เป็นได้แค่คนคลายเหงาคนคลายเงียนเท่านั้นกันเพื่อนสืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นนะตัวของสีกาก็เข้าไปพัวพันกับพระผู้ใหญ่หลายรูปหนึ่งในนั้นก็คือทิดดีกันเพื่อนเจ้าอาวาสแห่งวัดพระพุทธฉายกันเพื่อนที่จังหวัดสระบุรีตอนนี้เองตัวของทิดดิษฐ์ถูกสึกออกไปกันเพื่อนทีนี้ในระหว่างนี้เองก็มีการมาออกรายการโหนกับเสาของคุณหนุ่มกรรชัยให้ไม่ใช่นะโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยตัวของทิดดิษฐ์ก็มาเปิดใจกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตัวของสีกากอกันเพื่อนมีการโฟนอินเข้ามาแฉพฤติกรรมของทิดดิษฐ์กันเพื่อนบอกว่าทิดดิษฐ์นี่เป็นคนก่อผู้หญิงกินขอให้เงินทิดดิษฐ์ใช้เดือนละเป็นแสนกันเพื่อนเรียกว่าแผลนี้เองตัวของทิดดิษฐ์ยับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนถูกแฉถึงพฤติกรรมว่าก่อผู้หญิงกินกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองมีพระเอกกันเพื่อนขี่ม้าขาวดูดม้าส้มกันเพื่อนตรงนี้เองแสดงตัวคนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นคนสนิทของทิดดิษฐ์เขาชื่อว่ามิตรเป็นคนขับรถของทิดดิษฐ์ผมเขาเรียกสั้นๆว่าน้ามิตรก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของน้ามิตรเขาออกมาเปิดเผยความจริงว่าเขาคือหนึ่งในคอลเลกชันเขาคือหนึ่งในผัวของสีกากอกันเพื่อนยกมือขวาขึ้นสูงๆตรงนี้แสดงตัวกันเลยทีเดียวผมเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวของน้ามิตรพูดจริงหรือไม่กันเพื่อนออกมาเรียกราคาให้ลูกพี่เก่านั่นก็คือทิดดิษฐ์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือต้องการทำอะไรอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนแต่แกเปิดอกเปิดใจว่าแกเคยมีความสัมพันธ์กับสีกากอกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปี 67 ตัวของสีกากอเขาคบหากับทิดดิษฐ์ตอนนั้นเองเป็นท่านเจ้าคุณดิษฐ์กันเพื่อนตรงนี้เองตัวของท่านเจ้าคุณดิษฐ์กันเพื่อนก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านของสีกากอบแถวนนทบุรีตัวของน้ามิตรแกก็เลยมาอยู่ที่บ้านของสีกากอบด้วยกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกเป็นคนขับรถตรงนี้เองก็เลยรู้จักมักจีกับสีกากอบกันเพื่อนเวลาอยู่ที่บ้านตัวของสีกากอบจะใส่ชุดนอนไม่ได้นอนกันเพื่อนใส่เสื้อผ้าบางๆโชว์นมนิดหน่อยโชว์จิ๋มอุ้มๆกันเพื่อนลักษณะเป็นการยั่วยวนอยู่พอสมควรกันเพื่อนเดินสายตูดไปมาดอกเด็กดอกเด็กอยู่ในบ้านแต่ตัวของน้ามิตรแกไม่คิดอะไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าตรงนั้นเองเป็นเมียลูกพี่แกนั่นก็คือเมียของท่านเจ้าคุณประดิษฐ์ในตอนนั้นกันเพื่อนแกก็ได้แต่ชายตามองมีการแอบปั่นกระเจียวอยู่บ้างเป็นบางครั้งเวลาแกนึกถึงภาพของสีกากอบใส่เสื้อผ้าบางๆให้ไม่ใช่นะยอกๆตรงนี้เองแกก็แค่คนรู้จักกันเพื่อนทำหน้าที่คนขับรถไป ไม่ได้คิดอะไรมากมายในจังหวะนั้นกันเพื่อน ปรากฏว่าช่วงเดือนตุลาคมกันเพื่อนปลายปี 67 ตัวของสีกากอกันเพื่อนตรงนี้เขาอยู่บ้านเพียงลำพังเนื่องจากว่าตัวของเจ้าคุณประดิษฐ์ในตอนนั้นไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกันเพื่อน ตัวของสีกากอเขารู้สึกเหงาจิมและเหงาใจกันเพื่อนผัวไม่อยู่บ้านตรงนี้เองเขาก็เลยมาคุยกับน้าเมกันเพื่อน มีการสะกิดกันเล่าๆกันเพื่อนบอกนะจ้านะจ๋าเคยขับแต่รถอยากขับหนูหรือไม่กันเพื่อน ตัวของน้ามิตรแกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนจิ๋มอยู่ตรงหน้านมอยู่ตรงหน้าพระอิฐพระปูนก็ไม่ใช่กันเพื่อนแกก็เลยไหลตามน้ำหลังจากนั้นตัวของน้ามิตรกับสีกากอบก็เลยมีความสัมพันธ์ something จิงกระเบลกันกันเพื่อน ขึ้นไปเอากันบนบ้านกันเพื่อน ตัวของน้ามิตรก็เลยเอาลิ้นสากสากเลียพาดาของสีกากอบไปหนึ่งกรูบกันเพื่อน ตรงนี้เองสัมผัสได้ถึงกลิ่นปลาเค็มกันเพื่อน หลังจากนั้นแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่เอาคันเกียร์แท่งโตของแกสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของสีกากอบส่วนสีกากอบก็ดิ้งรับเป็นจังหวะจังหวะตูดร่อนเป็นตะแกรงลงสีกันเลยทีเดียวกันเพื่อนประสานกับเสียงกระเด้าของน้ำเมฆกันเพื่อน หลังจากนั้นสีกากอบก็ร้องครวญครางออกมาในลำคอโอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียวเหลือเกินนะมิตรจ๋าเสียวเหลือเกินนะมิตรจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์องลององลองกันเพื่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแต่ประเด็นสำคัญคือเขาแสดงตัวไม่ได้ เนื่องจากว่าตัวของนามิตรเขาเป็นลูกน้องของทิดดีกันเพื่อนตรงนี้ออกตัวเอียดอาร์ตไม่ได้ ไปหลอยเมียลูกพี่ไปตอกดากเมียลูกพี่ลักษณะแบบนี้มันไม่ดีกันเพื่อน เขาก็เลยแอบคบกันเป็นลักษณะของการหลอยอยู่หลอยกินกันเพื่อนบางทีตัวของทิดดีกับตัวของนามิตรเขานอนอยู่ด้วยกันชั้นล่างกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของสีกากอบเขาจะนอนอยู่ชั้นบนกับลูกของเขากันเพื่อน ตกดึกมาตัวของสีกากอบจะย่องลงมาหานาเมตกันเพื่อน มีการสะกิดขาแล้วเล่าเล่นปูไต่กันไหมจ้าเธอกันเพื่อน ตรงนี้เองตัวของนาเมตกันเพื่อนเขาก็จะลุกคั่วข้าขึ้นไปกันเพื่อน ขึ้นไปยังชั้นสองไปกระเด้าตัวของสีกากอบกันเพื่อน บางทีกระเด้าแรงๆหัวเตียงมันตำพื้นตรงนี้ดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตัวของนามิแกก็ทำเสียงแมวเพื่อกลบเสียงกระเด้ากันเพื่อนแง้ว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 เป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน บางทีตัวของทิดิตเขาได้ยินกลางดึกกันเพื่อนก็จะมีการตะโกนถาม แมวที่ไหนแมวที่ไหนตัวของนามิตแกก็ตะโกนกลับมากันเพื่อนแม่วัดแม่วัดแม่วัดให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกพูดไปเรื่อยสองคนนี้ก็แอบหลอยกันมาเรื่อยๆกันเพื่อนเป็นการหลอยกันเป็นการเอากันกันเพื่อนโดยที่ตัวของทิดิตไม่รู้กันเพื่อน จนกระทั่งเรื่องแตกจนกระทั่งเรื่องแดงจนวันนี้เองกันเพื่อนตัวของนามิตแกอดรนทนไม่ไหวสีกาก็ไปเล่นกองดวงใจไปพูดใส่ร้ายตัวของทิดดิตกันเพื่อนลูกพี่ของนามิตตัวของนามิตแกก็เลยออกมาแฉถึงพฤติกรรมของสีกากอกันเพื่อนให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ว่าผู้หญิงคนนี้มันใช้ไม่ได้กันเพื่อนขนาดคนขับรถยังเอาขนาดลูกน้องของผัวยังเอาลักษณะแบบนี้คือผู้หญิงกากีคือผู้หญิงโมรากันเพื่อนณจุดนี้ตัวของนามิตแกต้องการอะไรผมยังไม่แน่ใจ แต่แกออกมาพูดความจริงแกออกมาแชร์แม้ว่าครอบครัวของแกจะพังแกก็ไม่เสียดายกันเพื่อน ที่ได้ปกป้องตัวของทิดิตลูกพี่เก่าของแกกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะสรุปเรื่องราวของนามิตผัวสำรองของสีกากอกันเพื่อนเรื่องราวนี้โคตรสลับซับซ้อน มีการหลอยด่ากันมีการแอบตอกด่ากันกันเพื่อนดังกับกับกับลักษณะเป็นแบบนั้นไป ใครผิดใครถูกตรงนี้ว่ากันอีกทีแต่เรื่องนี้แซ่บหลายกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของน้ามิตรผัวสำรองสีกากอบกันเลยครับผมสืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นเจ้าคุณประดิษฐ์กันเพื่อนพระเทพวชิรธีราภากันเพื่อนเจ้าวัดวัดพระพุทธฉายกันเพื่อนอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเขาเข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งกับสีกากอบกันเพื่อนสาวสวยหน้าตาดีอายุ 34 ปีตัวของเจ้าคุณประดิษฐ์ผมก็เรียกสั้นๆว่าทิดดิษฐ์ก็แล้วกันกันเพื่อนมาพัวพันกับสีกากอบถึงขนาดถูกจับสึกกันเลยทีเดียวมีคลิปลับคลิปลวงมีภาพเผยแพร่กันเพื่อนตัวของทิดดิษฐ์ถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องเลยกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขามีภาพเยอะกว่าใครตัวของทิดดิษฐ์มาใช้ชีวิตกับสีกากอบประมาณ 3-4 เดือนกันเพื่อนหลังจากตัวของทิดดิษฐ์ถูกจับสึกไปตรงนี้เองกันเพื่อนก็มีการมาออกรายการโหนกระแสปรากฏว่าตัวของสีกากอบโฟนอินเข้าไปในรายการกันเพื่อนแล้วก็ไปโต้ตอบตัวของทิดดิษฐ์กันเพื่อนตัวของทิดดิษฐ์เขาบอกว่าสีกากอบหลอกลวงเขากันเพื่อนเอาเสน่ห์เข้าหาเอามายาเข้าแลกกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของสีกากอบสวนทันควันกันเพื่อนบอกมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่อย่างที่ทิดดิษฐ์พูดกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของสีกากอบเขาบอกว่าเป็นการรักกันเชิงชู้สาวกันเพื่อนโดยปกติแล้วกันเพื่อนตัวของสีกากอบนี่แหละเป็นคนเลี้ยงตัวของทิดดิษฐ์กันเพื่อนให้เงินทิดดิษฐ์ใช้เป็นประจำกันเพื่อนเหมือนเป็นการดูถูกดูแคลนตัวของทิดดิษฐ์บอกผู้ชายคนนี้เอาเงินซื้อได้กันเพื่อนหนูเข้าไปหาเขาเขาก็หวังร่างกายหนูแถมยังไถเงินหนูอีกต่างหากกันเพื่อนเป็นลักษณะของการเกาะผู้หญิงกินกันเพื่อนตัวของทิดดิษฐ์ชีช้ำกระหล่ำปีกันเลยสำหรับแผลนี้แทนที่จะเรียกราคาได้แทนที่จะดูดีในสายตาของผู้คนว่าเป็นพระผู้ใหญ่ถูกมารยาหญิงหลอกลวงกลายเป็นว่าตัวของทิดดิษฐ์ไปเกาะผู้หญิงกินตรงนี้เองก็เลยยับไปในรายการโหนกระแสกันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากที่ดิดออกรายการโหนกระแสตรงนี้เขาก็เงียบหายไปกันเพื่อนจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนขี่ม้าขาวดูดม้าส้มมากันเลยทีเดียวกันเพื่อนผู้ชายคนนี้อายุ 60 ปีกันเพื่อนชื่อเล่นว่ามิตรผมขอเรียกสั้นๆว่านามิตรก็แล้วกันกันเพื่อนแกขับรถให้กับทิดดิดมาประมาณ 30 ปีกันเพื่อนอยู่ที่วัดพุทธฉายกันเพื่อนตรงนี้เองแกเป็นชาวบ้านตำบลหนองปลาไหลนี่แหละกันเพื่อนอยู่ใกล้ๆวัดพอตัวของทิดดิดไปเป็นเจ้าวาดวัดแกก็เลยอาสามาขับรถให้กันเพื่อนรู้ไส้รู้พุงตัวของทิดดิดเป็นอย่างดีตัวของนามิตรแกยกมือขวาขึ้นพร้อมกับยักไหล่ซ้ายกันเพื่อนพร้อมกับตะโกนบอกให้ชาวโลกรู้ว่าผมก็คือผัวของสีกากอบอีกหนึ่งคนกันเพื่อนตอนแรกๆที่เกิดเรื่องเกิดราวมีการไปสัมภาษณ์ตัวของนามิตรกันเพื่อนตัวของนามิตรแกปฏิเสธกันเพื่อนอยู่ต่อหน้าเมียตัวของนามิตรแกมีเมียชื่อว่าป้าเลียงกันเพื่อนตรงนี้เองแกก็ปฏิเสธบอกว่าผมไม่เคยมีความสัมพันธ์กับสีกากอบรู้จักกันแค่บางๆเท่านั้นกันเพื่อนแต่พอที่ดิดลูกพี่ของแกถูกเล่นในรายการโหนกระแสแกก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดเผยความจริงกันเพื่อนผมเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่แกพูดจริงหรือเท็จกันเพื่อนตรงนี้เองผมไม่แน่ใจผมไม่ยืนยันแต่เอาเป็นว่าแกเปิดเผยณปัจจุบันนี้ว่าแกเป็นผัวของสีกากอบกันเพื่อนตัวของนามิตรแกพูดถึงพฤติกรรมระยำตำบอลของสีกากอบแบบนี้กันเพื่อนย้อนกลับไปกลางปี67กันเพื่อนในระหว่างนี้เองตัวของสีกากอบกับตัวของทิดดิดตรงนี้เขารู้จักกันกันเพื่อนไปมาหาสู่กันก่อนหน้านั้นแล้วแต่พอกลางปี67ตรงนี้เองตัวของทิดดิดกันเพื่อนต้องการมาอยู่ที่บ้านของสีกากอบก็เลยพาตัวของนามิตรมาอยู่ด้วยกันเพื่อนมาอยู่กันแบบยาวๆในจังหวะนี้เองตัวของนามิตรแกก็อาศัยอยู่ในบ้านกันเพื่อนก็เลยได้รู้จักกับสีกากอบแบบลึกซึ้งกันเพื่อนกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันกันเพื่อน ตัวของสีกากอบมักจะแต่งตัวโป๊ตัวเปลือยกันเพื่อนโชว์เต้าบางๆโชว์จิ๋มนิดหน่อยกันเพื่อนเดินเฉิดฉายอยู่ในบ้านตอนนั้นเองตัวของน้ามิตรแกก็ไม่แน่ใจว่าสีกากอบอ่อยแกหรือเปล่ากันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นเมียของลูกพี่แกก็เลยมองผ่านไปกันเพื่อนเห็นไปก็เท่านั้นกันเพื่อนทำอะไรไม่ได้แกยังมีจิตใจที่มั่นคงอยู่ซื่อสัตย์กับตัวของทิดดิดลูกพี่ของแกกันเพื่อนมีหลักธรรมประจำใจไม่เอาเมียลูกพี่นะตอนนั้นกันเพื่อนปรากฏว่าอยู่ไปเรื่อยๆกันเพื่อนช่วงประมาณปลายปี67กันเพื่อนตัวของทิดดิดกันเพื่อนเขาเกิดล้มป่วยแล้วไปอยู่โรงพยาบาลกันเพื่อนจังหวะนี้เองกันเพื่อนทำให้ตัวของสีกากอบกับตัวของนามิกันเพื่อนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 ในบ้านมันก็เลยเกิดการ something jingle bell กันกันเพื่อนตัวของสีกากอบเกิดเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนผัวไม่อยู่กระเจียวไม่มีกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็เข้าทางกันเลยทีเดียวตัวของสีกากอบก็เลยมาสะกิดนามิกันเพื่อนสะกิดเล่าบอกเธอจ้าเธอจ๋านะจ้านะจ๋าลักษณะเป็นแบบนั้นไปเคยขับแต่รถอยากจะขับหนูไหมเครื่อง 3,000 เทอร์โบขึ้นเขาดังบึ้มบึ้มบึ้มเงินเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของนามิตรแกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนจิ๋มอยู่ตรงหน้านมอยู่ตรงหน้าไม่ใช่พระอิฐพระปูนใครจะห้ามใจได้กันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของนามิตรแกก็เลยแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับสีกากอบกันเพื่อนเอาลิ้นสักๆตวัดวางขากันเลยทีเดียวกันเพื่อนดังแผลบแผลบแผลบสัมผัสถึงรสสวาดสัมผัสถึงกลิ่นปลาเค็มกันเพื่อนพอกลิ่นปลาเค็มเตะขึ้นจมูกแกสูดดังซื้อกันเพื่อนรุ่นนี้ไม่ต้องล้างกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เอาบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขากันเพื่อนเสียงดังตับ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 เป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนเนื้อเยอะๆตรงนี้หำกระแทกด่ากันเพื่อนก็เลยดังลั่นห้องกันเลยทีเดียวตัวของสีกาก็อดรนทนไม่ไหวก็เลยร้องครวญครางออกมากันเพื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวหว่างขาเหลือเกินนะมิจ๋าเสียวหว่างขาเหลือเกินนะมิจ๋าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนพูดกระตุ้นให้น้ำมิตรกระเด้ากันเพื่อนตัวของน้ำมิตรก็กระเด้าเอากระเด้าเอาหลังจากนั้นน้ำแตกจ้าให้ไม่ใช่นะหลังจากนั้นสองคนนี้ก็สำเร็จกิจสำเร็จกามกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันตั้งแต่นั้นมากันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยแอบหลอยกันเนื่องจากว่าตัวของน้ามิตรแกยังมีความเกรงใจตัวของทิดดิดอยู่กันเพื่อนอยู่กับลูกพี่มาตั้ง30 ปีข้าวปลาอาหารเขาก็ซื้อให้กินเงินเดือนเขาก็ให้กันเพื่อนตรงนี้เองกลายเป็นคนเนรคุณซะแล้วกันเพื่อนมาตอกดากเมียลูกพี่มาหลอยดากเมียลูกพี่ลักษณะแบบนี้แกก็เลยไม่กล้าบอกกันเพื่อนก็เลยจำเป็นต้องแอบคบกันกันเพื่อนในจังหวะที่แอบคบหากันอยู่นี่เองก็มีฉากสว่างหลายฉากกันเพื่อนเป็นฉากลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวตัวของนามิตรแกบอกว่าบางทีแกนอนอยู่กับทิดดีกันเพื่อนนอนอยู่ใต้ถุนบ้านให้ไม่ใช่นะนอนอยู่ชั้นล่างของบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของสีกากอบเขาจะนอนอยู่ชั้นบนกับลูกของเขากันเพื่อนดึกดึกมากันเพื่อนตัวของสีกากอบจะลงมาหาตัวของทิดดีกันเพื่อนตรงนี้เองเอาขนมมาให้กินเวลากินแล้วมันจะกล่อมเวลากินแล้วมันจะเคิมมันจะหลับลึกกันเพื่อนพอตัวของทิดดิดหลับลึกตรงนี้เองตัวของสีกากอบก็จะมาสะกิดกันเพื่อนสะกิดตัวของน้ามิตรกันเพื่อนเล่นปูไต่กันไหมจ้าสะกิดขาเล่าๆกันเพื่อนตัวของน้ามิตรก็จะลุกตึงตังขึ้นมากันเพื่อนวิ่งขึ้นไปชั้น2กันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นก็โซโล่ใส่เดี่ยวกันเพื่อนแจกความเสียวซ่านให้กันเป็นการลุ้นระทึกเป็นการแอบหลอยด่ากันอยู่บนชั้น2ในขณะที่ตัวของทิดิดนอนกลนสวดๆอยู่ชั้นล่างกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของน้ามิตรเขาก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ.
2568 ตัวของทิดดิษฐ์เขาเริ่มตีตัวออกห่างจากสีกากอฟกันเพื่อนเนื่องจากว่าสีกากอฟมั่วเหลือเกินกันเพื่อนไปเอากับพระผู้ใหญ่ไปเอากับพระหลายลูกกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของทิดดิษฐ์รับไม่ได้กันเพื่อนชีช้ำกระหล่ำปีเธอมันหลายใจเธอมันหลายคนกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยตีตัวออกห่างจากสีกากอบจังหวะนี้เองทำให้ตัวของน้ามิตรได้เกิดได้เฉิดฉายกันเพื่อนตัวของน้ามิตรแกติดใจในรสสวัสดติดใจในบั้นเด้าของสีกากอบกันเพื่อนติดใจในกลิ่นปลาเค็มแกเลยไม่ค่อยกลับบ้านกันเพื่อนในจังหวะนี้เองเมียแกก็โทรตามกันเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลพี่มิตรอยู่ตรงไหนตรงนี้ทำไมไม่กลับบ้านกันเพื่อนตัวของสีกาก็เป็นคนรับสายกันเพื่อนไอชิบหายงานเข้าซะแล้วกันเพื่อนตัวของน้ามิตรแกคิดว่าความจะแตกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วกันเพื่อนตัวของสีกาก็บอกกับเมียแกสีกาก็บอกกับป้าเลียงกันเพื่อนว่าผัวของแกอยู่กับตัวของสีกาก็นั่นก็คือน้ามิตรกันเพื่อนไล่กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับกันเพื่อนนอนหนุนตักนอนหนุนจิ๋มลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเรียกว่าเป็นการพูดปั่นเรียกว่าเป็นการพูดแซกันเพื่อนตอนนั้นเองตัวของป้าเลียงกันเพื่อนแกไม่เชื่อว่าผัวแกจะทำแบบนั้นเนื่องจากว่าตัวของสีกาก็เป็นเมียของทิดดิดกันเพื่อนตรงนี้เองแกก็เลยไม่เชื่อว่าตัวของน้ามิตรจะกล้าหักหลังตัวของทิดดิดกันเพื่อนแกก็เลยมองข้ามไปรู้สึกโกรธรู้สึกแค้นอยู่บางๆกันเพื่อนแต่แกก็ไม่ได้โวยวายอะไรเนื่องจากว่ามันมีความขบเหลี่ยมกันอยู่กันเพื่อนตัวของน้ามิตรอยู่กับทิดดิดมา30 ปีคงไม่กล้าหักหลังคงเป็นการพูดปั่นพูดแซะเท่านั้นกันเพื่อนตัวของป้าเลียงแกคิดแบบนี้กันเพื่อนแต่สุดท้ายที่สุดเรื่องราวนี้ก็ถูกเปิดเผยกันเพื่อนช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มีกันเพื่อนจิ๋มของสีกากอบก็เช่นเดียวกันสองมือเปิดสองเท้าปิดตรงนี้ก็ยังไม่หมดกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตรงนี้เองเหมือนลานมันกันเพื่อนหลายคนอาจจะคิดว่าใหญ่แต่มันไม่ใช่มันเหม็นให้ไม่ใช่นะพูดไปเรื่อยยอกยอกกันเพื่อนตัวของสีกากอบมีพฤติกรรมยังไงตัวของน้ามิตรแกก็เลยออกมาแฉกันเพื่อนแฉเพื่อให้รู้เพื่อให้สังคมได้รับทราบกันเพื่อนว่าก่อนหน้านั้นสีกาก็เป็นยังไงว่าก่อนหน้านั้นสีกาก็มีความสัมพันธ์กับแกแบบไหนกันเพื่อนแกยืนยันหนักแน่นว่าแกคือหนึ่งในผัวของสีกากอบกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าการแฉครั้งนี้กันเพื่อนตัวของน้ามิตรแกหวังผลอะไรตัวของน้ามิตรต้องการปกป้องลูกพี่ของแกนั่นก็คือทิดดิดให้มีที่ยืนในสังคมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนเพราะการที่น้ามิตรออกมาแฉแบบนี้มันทำให้รู้ว่าตัวของสีกาก็มั่วแค่ไหนกันเพื่อนเหมือนนางกากีเหมือนนางโมลากันเพื่อนเอามั่วไปหมดดังนั้นถ้าผู้คนในสังคมเชื่อในคำพูดของน้ามิตรก็จะทำให้ทิดดิดเป็นเหมือนผู้ถูกกระทำกันเพื่อนเป็นเหมือนเหยื่อลักษณะเป็นแบบนั้นไปตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าน้ามิตรแกหวังผลแบบไหนต้องการดิสเครดิตต้องการแบล็กเมย์ตัวของสีกากอบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนต้องติดตามตอนต่อไปอย่างเดียวกันเพื่อนเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆสถานการณ์ตอนนี้เองตัวของน้ามิตรไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่กันเพื่อนหลังจากแกออกมาแฉสีกากอบตรงนี้เองทำให้ป้าเรียงแกรู้ความจริงกันเพื่อนเมียของแกโกรธเมียของแกแค้นกันเพื่อนไอชิบหายกูเชื่อใจมาตั้ง 30-40 ปีตรงนี้เองไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมึงไปลอยดากสีกากอบมึงไปตีท้ายครัวเมียลูกพี่ตรงนี้เองตัวของป้าเลียงแกเพิ่งรู้กันเพื่อนแกไม่อยากให้อภัยตัวของน้ามิตรแกไม่อยากอยู่ด้วยแล้วกันเพื่อนบ้านแตกสลายขาดกันเลยสำหรับน้ามิตรสำหรับแผลนี้กันเพื่อนออกมาแฉเรียกศรัทธาให้กับลูกพี่แต่ตรงนี้เองตัวเองอาจจะหมดโอกาสกันเพื่อนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ไม่ใช่นะพลิกโอกาสเป็นวิกฤตลักษณะเป็นแบบนั้นไป ชีวิตอาจจะชิบหายเพราะเรื่องนี้ก็เป็นไปได้กันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวของน้ามิตรกันเพื่อน ตัวสำรองผัวสำรองของสีกากอกันเพื่อน ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งแต่เป็นเบอร์ตองกันเพื่อน คอยสอดคอยแซ่คอยกระแทกมีแหงดากอย่างเดียวกันเพื่อน เป็นตัวจริงไม่ได้เป็นตัวสำรองก็ยังดี นี่แหละครับคือชีวิตของน้ามิตรผัวสำรองกันเพื่อน เพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม